คุณแม่ของลูก เป็นคนโกรธง่ายและก็หายเร็ว ขยันและก็ใจดีใจดี คุณแม่มีลูกกับคุณพ่อทั้งหมด4 คน ตัวลูกน่ะเป็นลูกคนโต ต่อมาคุณแม่ต้องแยกทางกับคุณพ่อ เพราะคุณพ่อไปมีภรรยาใหม่ ซึ่งภรรยาใหม่ของคุณพ่อนั้นก็คือ น้องสาวเก่าของคุณแม่นั่นเอง คุณแม่พอทราบเรื่องก็เสียใจมาก แต่ไม่นานคุณแม่ก็ยกโทษให้กับน้องสาวและคุณพ่อ ส่วนคุณพ่อเองก็เห็นว่า เธอทำได้ฉันก็ทำได้ ก็เลยไปมีสามีใหม่ คุณแม่ยอมไปเป็นภรรยาคนที่สองเจ้าค่ะ ซึ่งภรรยาคนแรกก็ไม่มีปัญหาอะไร ยอมตกลงให้สามีของเธอมาอยู่กินกับคุณแม่ของลูก แปลกดีเหมือนกันเลย ภรรยาคนแรกก็ไม่มีปัญหา คุณแม่เป็นคนขยันและก็มีน้ำใจ จึงคอยช่วยเหลือทางภรรยาหลวงและลูก ตลอดเวลาที่คุณแม่กับพ่อเลี้ยงมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป ท่านทั้งสองมีอาชีพทำสวน ทำแคบหมูขาย แคบหมู หูก่อ ที่บ้านยังมีลูกน้องช่วยงานเป็นเด็กสาวคนหนึ่ง พ่อเลี้ยงลูกเจ้าชู้แอบมีอะไรลับๆกับเด็กสาวคนนี้ คุณแม่ก็รู้แต่ก็ต้องทำใจเพราะรักพ่อเลี้ยงลูกมาก จนเห็นผิดเป็นถูกและลูกก็ได้ยินมาว่าท่านทั้งสองชอบในเรื่องเหล่านี้มากเลยเรื่องกามคุณมาก แต่ว่าไม่นานคุณแม่ทนไม่ได้ จึงได้ขับไล่เด็กสาวคนนั้นออกจากบ้าน พ่อเลี้ยงก็เลยต้องทำ แคบหมูอยู่คนเดียว อยู่มาวันหนึ่ง พ่อเลี้ยงก็ถูก น้ำมันหมู เห็นไหมมันไม่หมูซะแล้ว ที่เดือดพล่านในกระทะใหญ่ลวกแล้วก็ราดลงมาที่ตัว ซึ่งขณะนั้นในบ้านไม่มีใครอยู่เลย พ่อเลี้ยงรอความช่วยเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีเด็กคนงานใหม่ในบ้านไม่เห็น จึงนำส่งโรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลไม่นานก็กลับบ้าน โดยภรรยาคนแรก มารับกลับไปรักษาที่บ้านทางเชียงใหม่ อยู่ได้ไม่นานพ่อเลี้ยงก็เสียชีวิตลงเพราะทนบาดแผลไม่ไหวค่ะ ในขณะที่เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น คุณแม่ของลูกก็ป่วยลง โดยอยู่ๆก็ป่วยเป็นไข้ขึ้นมา ครั้งแรกก็คิดกันไปเองว่าคุณแม่เป็นไข้ไทฟอยด์ เพราะคุณแม่ผอมลงผอมลงอย่างเห็นได้ชัด คุณแม่เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายแบบนี้มาประมาณ2 ปี จนครั้งสุดท้ายนำส่งโรงพยาบาลคุณหมอก็ได้ตรวจพบว่าคุณแม่เป็นโรคเอดส์ ถึงขั้นที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้วคุณแม่อยู่ได้ไม่นานก็เสียชีวิต เมื่อปี 46 อายุ 60 ปี คุณพ่อของลูกหลังจากแยกทางคุณแม่แล้วท่านก็ได้ลูกชาย กับภรรยาใหม่ คือน้องสาวแม่ อีก2 คน คุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคอัมพาตเมื่อปี 40 รวมอายุได้ 63 ปี ส่วนตัวลูกเองหลังจากพ่อแม่แยกทางกัน ลูกก็อยู่กับคุณตาคุณยาย ส่วนคุณแม่ก็ต้องออกไปหาเงินมาให้คุณยายเลี้ยงลูกและครอบครัว เมื่อเรียนจบอนุปริญญาลูกก็ได้ทำงานอยู่เมืองไทย4 ปี หลังจากนั้นก็เดินทางไปเยอรมนี มาเจอสามีของลูกที่ร้านอาหารไทยในเยอรมัน รู้จักกันได้1 ปีก็แต่งงานกัน เขาเป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคน ชอบเมืองไทย ชอบ ศาสนาพุทธ ลูกจึงชอบเขา เราอยู่ด้วยกันเกือบ2 ปีก็มีลูกชาย แต่สามีของลูกชอบดื่มเหล้า ทุกครั้งที่สามีดื่มนะ จะต้องมีเหตุการณ์เรื่องทุบตีเกิดขึ้น เห็นไหมจ๊ะ ตอนแรกก็นอกบ้านก่อน ต่อมาก็มาทุบภายในบ้าน จนลูกคิดว่าคงอยู่กับสามีคนนี้ไม่ได้แน่นอน จึงหาวิธีที่ จะออกจากบ้าน แต่การที่ลูกจะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคนเดียวนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะออกจากบ้านไปได้ง่ายๆลูก โชคดีหรือร้ายก็ไม่ทราบเจ้าค่ะ วันหนึ่งเพื่อนสามีของลูกมาคุยกับสามีที่บ้าน ตอนนั้นลูกคิดอยากจะออกจากบ้านอยู่แล้วจึงได้ทำความรู้จักกับชายคนนี้ครั้งแรกลูกมีความคิดว่าเขาเป็นคนดี ไม่เดิมไม่เจ้าชู้ แล้วก็เป็นคนไม่เอาแต่ใจตัวเอง คบกันจะด้วย6 เดือนลูกก็ได้มีความสัมพันธ์กัน แต่เหมือนกับคำโบราณที่บอกว่า หนีเสือปะจระเข้ โดยผู้ชายคนนี้มีทุกอย่างที่ลูกไม่ชอบเหมือนกับสามีเก่าเลย ในระหว่างที่ลูกได้ย้ายมาอยู่บ้านใหม่สามีของลูกก็รู้เรื่องนี้ แล้วก็ได้ขอเข้าไปคุยในบ้านที่ลูกออกมาอยู่ เขาก็เมามาเหมือนเดิม เขามาพังของในบ้านใหม่ของลูก และยังคุยว่าจะฆ่าเพื่อนชายทิ้งเสีย จากนั้นก็ออกจากบ้านไป แล้วก็โทรมารบกวนทุกวันจนลูกกลัว ว่าสามีจะทำตามที่พูดไว้จริง จึงกลับ ไปอยู่ด้วยเพราะไม่อยากให้ใครเดือดร้อน เรากลับมาอยู่บ้านในไม่นานนักสามีก็ดื่มทุกวัน แล้วก็เกิดทะเลาะวิวาทกัน เหตุการณ์แบบนี้ได้เกิดขึ้นมาเป็นเวลา15 ปีแล้วเจ้าค่ะ ลูกก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปจนตลอดชีวิตของลูกหรือเปล่า20 กว่าปีที่แล้วครั้งแรกที่ได้มาวัดพระธรรมกาย ตอนนั้นลูกยังเป็นโสด ลูกชอบวัด ชอบแต่เห็นผ้าสีเหลือง แต่เป็นผู้ชายอยากคิดจะบวช ลูกอยากถวายชีวิตช่วยงานเป็นชีวิตจนกว่าชีวิตจะหาไม่ โม นี่คือสิ่งที่ลูกอยากจะทำเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว โมน่ะ แต่ในตอนนี้ลูกทำได้เพียงแค่ วันพระลูกจะถือศีล8วันธรรมดาถือศีล5ทุกวันพระลูกจะแต่งชุดขาวไปทำงานโอ้ยแม่สาธุ ตอนแรกเพื่อนก็ทักว่าวันนี้แต่งตัวเหมือนหมอและดูใบหน้าเป็นธรรมชาติมาก เพราะลูกไม่ได้แต่งหน้า แต่พอเพื่อนเห็นบ่อยๆขึ้นก็อดถามไม่ได้ ลูกก็เลยอธิบายเพื่อนฟังว่า ชาวพุทธใน1 สัปดาห์เนี่ยก็มีวันพระ1 วัน อธิบายว่าศีล8คืออะไร ซึ่งเพื่อนก็เข้าใจ งานลูกทำครึ่งวันเริ่มงาน 6 โมงเช้าเลิก 11.45 แต่ลูกจะออกก่อนประมาณ 10 โมงเช้าในวันพระเท่านั้น จนเพื่อนที่ทำงานรู้ว่าถ้าลูกออกประมาณ 10 โมงเช้าแปลว่าวันนี้เป็น วันพระเพราะเห็นลูกแต่งชุดขาว และลูกต้องเลิกงานเร็วเพื่อไปทำบุญที่วัด คำถามคุณแม่มีนิสัยชอบช่วยเหลือญาติพี่น้อง และส่งเงินให้คุณตาคุณยายเลี้ยงครอบครัวมาตลอดแต่คุณแม่ชอบในกามคุณชอบสนุกไม่ค่อยชอบทำบุญ ท่านตายแล้วควรจะไปอยู่ที่ไหนคะ ทำไมจึงเสียชีวิตด้วยโรคเอดส์ ตัวลูกจะช่วยคุณแม่พ้นทุกข์ด้วยวิธีใดลูกก็ยอมทำทุกอย่างเจ้าค่ะ ตอนก่อนที่คุณแม่จะสิ้นลมนั้นยังมีใจห่วงหรือยังติดกับสิ่งใดหรือเปล่า คุณแม่ได้ฝากข้อความอะไรมาถึงตัวลูกน้องสาวของลูกอีก2 คน รวมทั้งน้าสาวคือน้องสาวแม่ด้วยเจ้าค่ะ และอยากจะบอกอะไรกับลูกชายของลูกซึ่งลูกคิดจะให้เขาบวชเพื่อจะได้อุทิศผลบุญให้คุณแม่ของลูกเจ้าค่ะ ลูกอยากเห็นผีคุณแม่ แต่ผีคุณแม่ก็ไม่มาให้เห็นเลยเป็นเพราะเหตุใดคะ แต่ว่าสุนัขตัวโปรดของแม่น่ะแสดงการดีใจเหมือนมีเจ้าของมาเล่นด้วย หลังทำบุญ100 วันไปแล้วลูกก็ได้ฝันเห็นคุณแม่ไม่พูดอะไรดูหน้าตาเศร้ามากๆลูกก็เลยทำบุญกฐินให้จากนั้นคุณแม่ก็มาเข้าฝันอีก ดูสภาพหน้าตาดีขึ้น ท่านมาเข้าฝันลูกจริงหรือไม่ ต้องการบอกอะไรกับลูกคะ ด้วยสาเหตุใดหรือกรรมอะไรคุณพ่อจึงมาได้น้องสาวของคุณแม่เป็นภรรยาคนที่สอง โดยคุณแม่เองก็ไม่โกรธแค้นขุ่นเคืองอะไรเลยแถมยังให้ความช่วยเหลือตลอดมา คุณพ่อของลูกจะไปอยู่แดนไหน และทุกข์ทรมานอย่างไรเจ้าคะ และท่านจะต้องชดใช้กรรมนานเท่าไหร่และลูกจะช่วยส่งบุญด้วยวิธีใดได้บ้างเจ้าคะ คุณพ่อเลี้ยง ชอบดื่มและเจ้าชู้เล่นการพนัน ดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันครบสูตรเลย แต่ท่านก็ยังมีบุญคุณกับลูกโดยช่วยส่งลูกเรียนจนจบปวส.ลูกก็จะไม่ลืมบุญคุณส่วนนี้เจ้าค่ะ ท่านตายแล้วไปนรกแดนไหน แสดงเธอคงรู้เหมือนกันนะ และลูกสามารถช่วยอะไรท่านได้ และคุณพ่อเลี้ยงทำกรรมใดมาถึงถูกน้ำมันที่ร้อนมาราดตัวจนเสียชีวิตด้วยเจ้าค่ะ คุณตาตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยทำบุญเลย ชอบดื่มสุราชอบตบตีคุณยายนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม ท่านเสียชีวิตด้วยโรคชราตายแล้วไปอยู่นรกชั้นไหนเจ้าคะ เขาเรียกขุมจ้ะลูก จะมีความทุกข์ทรมานอย่างไร คุณยายก็ไม่ค่อยได้ทำบุญ มีแต่เวลาทำมาหากินและเลี้ยงลูกหลาน ทำมาหากินกับเลี้ยงลูกหลานเนี่ย เสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ทำมาหากินเลี้ยงลูกหลานจนตายเนี่ย ตายแล้วไปอยู่ไหน ทำไมลูกจึงเกิดอยู่ในครอบครัวที่มีการดื่มน้ำเมาและทะเลาะวิวาทกัน สามีสองคนของลูกก็ดื่มเหล้าเจ้าชู้ชวนทะเลาะวิวาท ลูกจะมีวิธีการอย่างไรจึงจะทำให้สามีเลิกดื่มเหล้าเลิกเจ้าชู้ แล้วหันหน้ามาทำบุญสร้างบารมีด้วยกัน ก็ต้องเลิกผลิตปิดโรงงานสุรานั่นแหละ ลูกมีบุตรชายคนเดียวตัวลูกจะมีบุญได้เห็นชายผ้าเหลืองลูกชายหรือเปล่าคะ ลูกควรทำอย่างไรจึงจะทำให้เขามีจิตใจน้อมไปในการบวชคะ ลูกและครอบครัวสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ คุณแม่มีนิสัยชอบช่วยเหลือญาติพี่น้องและส่งเงินให้กับคุณตาคุณยาย เลี้ยงครอบครัวมาตลอดแต่คุณแม่ชอบในกามคุณชอบสนุกไม่ชอบทำบุญ ทำไมท่านเสียชีวิตด้วยโรคเอดส์ที่ท่านเสียชีวิตด้วยโรคนี้เพราะติดมาจากพ่อเลี้ยงที่เจ้าชู้ แล้วก็เป็นวิบากกรรมกาเมทั้งอดีตและปัจจุบันของท่านด้วยจ้า ตายแล้วช่วงแรกกายละเอียดที่เป็นสัมภเวสีก็ร่อนเร่วนเวียนอยู่กับบ้าน ต่อมาก็ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้จึงได้ไปเป็นภูมิเทวาระดับกลางในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ที่ไม่ไปอบายเพราะมีบุญที่เลี้ยงดูบิดามารดาคุ้มครอง แม่ตายใหม่ๆไม่ได้ห่วงอะไรแต่ก็ไม่รู้จะไปไหน จึงร่อนเล่วนเวียนเนี่ยกายสัมภเวสีนี่จะไม่รู้ว่าจะไปไหนนะ ต่อมาได้รับบุญจากลูกยังพ้นสภาวะกายสัมภเวสีที่มีความทุกข์ยากลำบาก ท่านฝากขอบคุณมาที่ทำบุญอุทิศไปให้ท่านจึงทำให้ท่านพ้นจากสภาวะลำบากที่ ร่อนเล่ขัดสนไม่มีอะไรจะกินมามีที่อยู่ที่กินในหมู่บ้านภูมิเทวาดังกล่าว แม่ดีใจที่ทราบข่าวว่าลูกชายของลูกจะบวชท่านอยากได้บุญมากๆเพราะเห็นอานิสงส์แห่งบุญที่อุทิศไปให้แล้ว ลูกไม่เคยเห็นคุณแม่เลยภายหลังจากการตายของท่านทั้งที่อยากเห็นเพราะอายตนะไม่ตรงกัน ส่วนผู้ที่เคยเห็นผีเพราะเหตุหลายอย่างเช่นหนึ่งอายตนะตรงกันมีจิตใจตกต่ำเช่นเดียวกับผีบ้าง สองมีบุญและใจสูงกว่าผีหากอายตนะตรงกันก็เห็นได้ สามต้องเห็นด้วยสมาธิเมื่อใจหยุดนิ่งเข้าถึงฌานหรือเห็นพระธรรมกายภายใน เหตุที่สุนัขตัวโปรดแสดงความดีใจเหมือนมีคนมาเล่นด้วยเพราะมันเห็นกายละเอียดของแม่ ที่มาเล่นกับมันที่เห็นได้เพราะอายตนะตรงกัน หลังทำบุญ100 วันลูกได้ฝันเห็นคุณแม่หน้าตาเศร้าหมองก็เป็นช่วงแรกๆที่ท่านตาย ต่อมาได้รับกฐินท่านก็มาเข้าฝันอีกในสภาพที่หน้าตาดีขึ้น เพราะไปเป็นภูมิเทวาดังกล่าวลูกได้ฝันเห็นท่านจริงจ้า ที่มาเข้าฝันช่วงแรกเพราะท่านต้องการให้ลูกทำบุญอุทิศไปให้ท่าน ต่อมาได้รับบุญแล้วท่านก็จะมาขอบคุณ คุณพ่อ ได้น้องสาวคุณแม่มาเป็นภรรยาคนที่สองเพราะเหตุปัจจุบันที่ท่านเจ้าชู้ กอบกับแม่ก็มีวิบากกรรมเจ้าชู้ด้วยกรรมยังบันดาลให้มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น คุณพ่อตายแล้วก็ไปมหานรกขุมห้าทันที เพราะกรรมดื่มสุรากำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่ ด้วยความทุกข์ทรมานท่านจะใช้กรรมอีกนานมากเพราะผิดศีลหลายข้อ ลูกจะช่วยได้ก็ต้องทำบุญอุทิศไปให้บ่อยๆบุญนี้ก็จะไปรออยู่ที่ยมโลก เมื่อท่านพ้นจากมหานรกหลายๆขุมก่อนแล้วจึงจะไปรับ จึงจะไปได้รับ หรือลูกปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้แบบคุณยายจางของเรานั่นแหละจ้าถึงจะไปช่วยท่าน คุณพ่อเลี้ยงชอบดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนัน ตายแล้วก็อยู่มหานรกขุมสามก่อนเพราะมีกรรมนิมิตเจ้าชู้มาฉายเห็นก่อน แล้วค่อยไปอยู่มหานรกขุมอื่น ต่อตามวิบากกรรม มีความทุกข์ทรมานมากเหมือนในมินิซีรีส์วิบากกรรมเลยจ้า ลูกจะช่วยได้ก็ต้องทำบุญอุทิศไปให้เช่นเดียวกับคุณให้คุณพ่อบังเกิดเกล้าของลูกเลยจ้า ที่ท่านโดนน้ำมันร้อนมาราดตัวจะไม่เหตุท่านเสียชีวิตเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบันท่านเคยฆ่าหมูไว้ โดยก่อนฆ่าก็เอาน้ำร้อนเดือดเดือดกรอกปาก ลาดตัวทั้งเป็นเพื่อทำความสะอาดแล้วจึงฆ่าทีหลัง ท้ายหมูมีทุกขเวทนามากวิบากกรรมนี้จึงตามมาส่งผล คุณตาตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยทำบุญเลย ชอบดื่มสุราและชอบตบตีคุณยายท่านเสียชีวิตด้วยโรคชราตายแล้วก็ไปอยู่มหานรกขุมห้าทันที กำลังโดนนายนริบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่มีความทุกข์ทรมานมาก ดังมินิซีรีส์วิบากกรรมน้ำเมาเลยจ้า โอ้เรื่องนี้ไปนรกหลายคนนะ คุณยายก็ไม่ค่อยทำบุญเพราะมัวแต่ทำมาหากินและเลี้ยงลูกหลานเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวาน ตายแล้วด้วยกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารได้ไปเป็นบริวารของภุมมเทวา ที่ลูกต้องมาเกิดในครอบครัวที่ชอบดื่มน้ำเมาและทะเลาะวิวาทกันเพราะกรรมคบคนพาลในอดีตตามมาส่งผล ตอนนี้ก็เป็นเศษกรรมของลูกแล้วจ้า ที่ลูกมาเจอเหตุการณ์ที่สามีลูกสองคนดื่มเหล้าเจ้าชู้และทะเลาะวิวาทก็เป็นภาพเหตุการณ์ในอดีตของลูกเอง เรื่องมีอยู่ว่าหลายกับที่ผ่านมาลูกเคยบวชกับหมู่คณะแต่ไม่ตลอด เพราะความประมาทในการดำเนินชีวิตได้ลาสิกขาออกไป และไปคบคนพาลจนติดนิสัยกินเหล้าเจ้าชู้ จากพวกนั้นนับจากนั้นก็พลัดจากหมู่คณะไปตกในมหานรกลำบากทุกข์ยากแสนสาหัสมาก จนมาถึงปัจจุบันก็เป็นปลายกรรมแล้วลูกทำให้บุญเก่าที่ช่องส่งผลให้มาเจอหมู่คณะอีกครั้งซึ่งเป็นครั้งแรกที่เจอกันอีกหลังจากชีวิตลำเค็ญมามาก พระอาจารย์ในวัดพุทธเอาส์บวกที่ดูแลแนะนำธรรมะอยู่นั่นก็คืออดีตพระพี่เลี้ยง ที่เคยดูแลตอนลูกบวชอยู่เมื่อหลายกับที่ผ่านมาดังกล่าวแล้วจ้า ถ้าอยากให้สามีในปัจจุบันเลิกดื่มเหล้าเจ้าชู้ตัวลูกก็จะต้องทำบุญเยอะๆแล้วอธิษฐานจิตให้แรงกล้าบ่อยๆก็จะทำให้บุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมของลูก แต่ต้องใช้ความอดทนมากในการที่จะไปเปลี่ยนนิสัยของเขานะจ๊ะ ลูกมีบุตรชายคนเดียวอยากให้เขานิยมมาในทางบวชลูกก็จะต้องประคับประคองให้เขาอยู่ในหมู่กัลยาณมิตร จนเขาเกิดความผูกพันในพระพุทธศาสนาให้บ่อยๆ สักวันหนึ่งบุญเก่าเขาตามมาทันก็จะเป็นไปได้จ้า ลูกก็เคยบวชจากหมู่คณะมาดังกล่าวที่เล่าให้ฟังไปแล้ว ชาตินี้ได้กลับมาเจอกันอีกหลังจากที่พลัดพรากไปอบายยาวนาน แล้วก็มีความทุกข์ทรมานในชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์หลายชาติอย่างสะบักสะบอมแล้ว ก็ขอให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกๆบุญอย่างสม่ำเสมอ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงมนต์พิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันอีกเลยจ้า